สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมมาอัปเดตราคาของ Bitcoin นะครับ แล้วก็เหรียญต่างๆนะครับผมก็จะเป็นของตลาดโลกก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับ Bitcoin วันนี้นะครับ low สุดก็อยู่ที่นะครับผม 36,664 ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็ทำจุดสูงสุดของวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 38,300 ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกราฟนะครับ จะพาเข้าไปดูกราฟของ time frame day แล้วกันนะครับ time frame day นะครับผมก็ได้มีการทำตัวยกตัวสูงขึ้นมานะครับผมนะครับ จากตรงนี้แนวรับต่ำสุดนะครับของ 1 2 3 4 วันที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ได้ทำตัวยกตัวสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็เส้น Stochastic นะครับก็ ภาพมองว่าจะสามารถขึ้นไปได้อีกนะครับ แต่เรามาดูกราฟของ time frame H4 นะครับ ก็ ผมคิดว่าน่าจะกดตัวลงมาได้นะครับ เพราะว่าเส้น Stochastic นะครับบ่งบอกถึงการเข้าซื้อเข้าขายเข้าแทงขึ้นแทงลงนะครับผมเส้น Stochastic ตรงนี้นะครับ ที่ผมใช้เล่นนะครับ ผมก็ หากสีเขียวตัดสีแดงนะครับ ก็ ราคาก็จะลงมาลักษณะแบบนี้หากสีเขียวตัดขึ้นก็กราฟก็จะขึ้นนะครับ ผมนี่คือการเล่นแบบ sideway จะเล่นได้ง่ายนะครับ ผมมาดูตรงนี้นะครับ ผมถ้าเกิดว่าเส้นตรงนี้นะครับ มันก็จะตัดลงมาตรงนี้นะครับก็สมมติว่าเส้น Stochastic ของกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่นะครับ นั่นหมายความว่าทุกๆ 4 ชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป ราคาต้องย่อตัวลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะย่อตัวลงมาครับแท่งนี้ ก็จะย่อลงมาด้วยนะครับ ผมนี่คือผมมองแบบนี้นะครับ ส่วน time frame ของ H4 นะครับ H1 นะครับผม H1 นะครับ H1 นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมจะ กด buy อีกสักไม้หนึ่งนะครับโทษนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดออเดอร์ไว้นะครับ ผมจะกดออเดอร์ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เช้านี้นะครับกำไรอยู่233ดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู 37871 นะครับ ผมจะเปิดไม้ buy นะครับ ทุบลงแล้วนะครับผมติดลบอยู่10ดอลลาร์นะครับ 37847 นะครับ โอเค ผมจะ buy 1ไม้นะครับ อีก1ไม้หนึ่งนะครับ ผมติดลบ2ไม้นะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับ ผม สังเกตดูดีๆครับ ตอนนี้ลบอยู่21ดอลลาร์นะครับผมนะครับ ลบอยู่21ดอลลาร์นะครับ เพราะว่ากราฟ1ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้ย่อตัวลงมาแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเอาเครื่องมือต่างๆออกก่อนนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูด้วยกันนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่า time frame ของ4ชั่วโมงนะครับบิตคอยจะลงนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แนวต้านจนแล้วไม่ผ่านตำไส้นะครับ ลงมา ผมคิดว่าน่าจะลงลักษณะแบบนี้ได้นะครับ หรือแนวนี้นะครับ4ชั่วโมงที่จะเกิดขึ้นไปตรงนี้ อย่างน้อยๆตรงนี้นะครับ น่าจะมาแน่นอนนะผมนะครับ ลงแล้วนะครับผม นะครับ นี่คือเป็นเทรนนะครับ เป็นเทรนของตลาดโลกนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน Bitkub นะครับ ตอนนี้ดูของตรงนี้ก่อนนะครับผมตรงนี้ครับแนวรับนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะลงพรวดลงมาอีกนะครับผมตอนนี้ลบอยู่24ดอลลาร์แล้วนะครับ24ดอลลาร์25ดอลลาร์แล้วนะครับ ผมต้องหาไม้ buy นะครับผมเพื่อทำให้พอร์ตผมพลิกเป็นบวกให้ได้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ37860นะครับ37860 buy limit นะครับผมจะคิดว่ามันต้องขึ้น37800ไม่ใช่โอเคเอาตรงนี้สักไม้ก็ได้นะครับผมตั้งไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าลงมาถึงนะครับ800นะครับเส้นออเดอร์สีฟ้าจะเป็นของผม นะครับ trend line ตอนนี้นะครับก็ลบ12ดอลลาร์นะครับลบ10ดอลลาร์นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับผมคิดว่ามันจะขึ้นนะครับแต่ผมแทงไปนะครับมันทำการย่อตัวลงมานะครับไม้สีฟ้านี่จะเป็นออเดอร์ของผมนะครับออเดอร์ที่ผม buy ไว้นะครับที่จริงผมจะได้ราคาตอนนี้นะครับแต่ว่าเส้น spread สีแดงตรงนี้มันห่างเห็นไหมครับราคาอยู่นะตรงนี้ถ้าซื้อก็ได้แต่ว่ามันห่างอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือโบรกเกอร์เขาจะกันราคาไว้ก่อนนะครับเราแทงไม่ว่าจะแทงขึ้นแทงลงเราต้องขาดทุนก่อนนะครับผม ก็มาดูกราฟของ time frame 15 นาทีนะครับก็ยังกดตัวลงมานะครับผมเพราะว่าดูแล้วแนวโน้มนะครับน่าจะลงมาเล่นอยู่แถว 3,000 30,700 ดอลลาร์นะครับผม 37,000 ดอลลาร์นะครับประมาณนี้นะครับเส้นแนวรับแนวต้านนะครับลงมาอีกแล้วนะครับผม ก็วิเคราะห์กันแบบง่ายๆนะครับดูนะครับว่าน่าจะมีโอกาสย่อตัวลงมาสูงนะครับเพราะว่ากราฟ30 นาทีนะครับเส้น stochastic นะครับอยู่บนสุดแล้วนะครับเนี่ยคือในกรอบ sideway นะครับเทรดลงมาตรงนี้กดซื้อพอขึ้นมาตรงนี้ก็ปิดออเดอร์แล้วกดแทงลงอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงมาตรงนี้ปิดออเดอร์ฝั่งแทงลงก็กด buy นะครับ sideway นะครับผมนะครับรอบๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับตอนนี้น่าจะดิ่งลงมาอีกนะครับกราฟนะครับดูแล้วนะครับน่าจะมาเล่นอยู่สาว37,466 ดอลลาร์นะครับนี่คือแนวรับนะครับแนวรับหมายความว่าถ้าเกิดลงมาถึงตรงนี้จะมีแรงซื้อเกิดขึ้นนะครับผม มาดูของใน Bitkub หน่อยนะครับมาดูในของ Bitkub หน่อยนะครับผม Bitkub นะครับก็ตอนนี้นะครับราคาบิตคอยก็อยู่ที่ 1,240,000นะครับผมก็ทุกที่นะครับผมก็ลงนะครับผมตอนนี้นะครับแนวรับของตลาด Bitkub ก็อยู่วันโซนนี้นะครับผมอยู่โซนนี้นะครับ1,200,000นะครับ1,200,000เลขกลมๆแล้วกันนะครับ1,200,000นะครับ1,200,000นะครับประมาณนี้นะครับแนวรับนะครับผมส่วนแนวต้านที่ขึ้นไปไม่ผ่านก็อยู่โซนนี้ครับผม1,250,000นะครับผม นะครับดูกราฟดีนะครับนี่คือแนวต้านนะครับขึ้นไปไม่ผ่านนะครับแล้วชนแล้วเด้งลงมาอีกนะครับผมเนี่ยตอนนี้เป็นจำกัดกรอบ sideway นะครับเพราะว่าไม่มีปัจจัยใหม่มาสนับสนุนนักลงทุนที่มีก็ทยอยขายนักลงทุนใหม่ก็ไม่กล้าเข้านะครับจนกว่าราคาจะวิ่งขึ้นแรงและจะมีนักลงทุนใหม่เข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับก็ เนี่ยครับดูตรงนี้นะครับแนวนี้นะครับแนวนี้ครับแต่ไม่ทำจุดต่ำใหม่นะครับผมก็จะยกไปตลอดนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยทำไส้นะครับยกสูงขึ้นสูงขึ้นไปเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นขั้นบันไดนะครับไม่ทิ้งดิ่งลงมานะครับไม่แน่นะครับถ้าเกิดทำปากแคบลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเลือกทิศทางที่จะขึ้นแรงแล้วก็ลงพรวดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูราคาdogecoinกันดีกว่านะทุกคนคงรอคอยราคาdogecoinนะครับ ราคาdogecoinนะครับตอนนี้ volume มีอยู่ 60,000 นะครับผม 60,000 10,000 นะครับผม เขา volume ไม่มากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ถ้าเกิดราคาที่สังเกตมาจะเป็นหลัก 300,000 400,000 800,000 ที่ชอบมาตั้งวางไว้นะครับผม มาดูของกราฟนะครับกราฟ ทิศทางใดนะครับผมกราฟ day นะครับกราฟ day ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันทุกตัวเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ไม่ทำ low ใหม่นะครับไม่ทำ low ใหม่หมายความว่าคือไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับตรงนี้นะครับก่อนหน้านั้น1 2 3 4 5 5 วันที่ผ่านมา4วันที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยยกตลอดนะครับวันนี้ด้วยนะครับ แต่ลักษณะของdogecoinนะครับเขาจะกดลงมา10วัน15วันติดต่อกันแต่เขาจะใช้เวลาในการขึ้น 1-2 วันก็สามารถไปกลบแท่งเทียนได้นะครับก็การขึ้นแบบนี้ก็จะมาจาก การทวิตของคุณอีลอน มัสก์นะครับหรือมีปัจจัยใหม่ที่เข้ามานะครับตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับผมสำหรับราคาdogecoinนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของ จะใส่เส้น indicator หน่อยนะครับที่ผมใช้เทรดอยู่นะครับผมเทรดดูเพื่อที่จะเข้าจังหวะนะครับแต่ส่วนมากแล้วผมจะเคาะขวาตลอดนะเมื่อมีเงินมาผมก็จะเคาะเลยผมจะไม่ได้ตั้งรอซื้อจังหวะนะครับเพราะผมลงทุนในธุรกิจตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะซื้อขายนะครับผมนะครับ โอเคนะครับก็กราฟ time frame ของ day นะครับผมคิดว่าน่าจะลงได้อีกนิดนึงนะครับผมนะครับนี่คือแนวความคิดนะครับแต่ถ้าจะเป็น time frame 4ชั่วโมงนะครับเส้น stochastic นะครับตรงนี้นะครับที่บ่งบอกถึงการเข้าซื้อและก็ขายนะครับตรงนี้นะครับตัดขึ้นนะครับกราฟข้างบนก็จะวิ่งขึ้นนะครับผมกราฟบนวิ่งขึ้นนะครับผม กราฟข้างบน เส้น stochastic นะครับทำท่าจะตัดลงนะครับกราฟก็จะลงตามมาด้วยนะครับกราฟก็จะลงตามมาด้วยนะครับตอนนี้นะครับ เส้น stochastic นะครับอย่ารอให้ถึงมันตัดขึ้นนะครับหลายคนก็อาจจะเข้าตรงนี้นะครับต่ำกว่าศูนย์นะครับแล้วก็เวลาเล่นผ่านศูนย์ก็จะมีนักลงทุนที่มีความมั่นใจเมื่อเส้นผ่านศูนย์แล้วเขาจะมีแรงซื้อเกิดขึ้นแสดงว่ากราฟก็ต้องยกตัวขึ้นตามไปด้วยนะครับนี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับเดี๋ยวขอแวบไปดูของ Bitcoin หน่อยนะครับโอ้ตอนนี้ลบอยู่86ดอลลาร์แล้วนะครับ86ดอลลาร์นะครับก็ก่อนหน้านี้ผมเปิดไม้ sell ไว้นะครับก็เลยไปปิดออเดอร์นะครับเดี๋ยวผมต้องเปิดไม้อีกสักไม้หนึ่งนะครับจะเป็นไม้ของ ใส่ออเดอร์หนักเลยนะครับผมเบิ้ลหลอดเลยนะครับ ผมจะแทงขึ้นนะครับผมจะแทงขึ้นนะครับตอนนี้ผมจะแทงขึ้นนะครับขอปิดไม้ sell ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับผม ขออนุญาตปิดที่ตั้ง sell limit ไว้นะครับลบ100ดอลลาร์แล้วครับลบ100ดอลลาร์นะครับผมนะครับก็ลุ้นกันไปนะครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับลบ90ดอลลาร์ลบ80ดอลลาร์นะครับผมคือผมอ่ะไม่สามารถที่จะยังไงอ่ะคือเราไม่สามารถได้ราคาตลาดนั้นได้เพราะเราต้องเสีย ค่าส่วนต่างค่า spread ก่อนนะครับเพราะเราต้องขาดทุนก่อนนะครับผมพูดง่ายๆนะครับผม ไม่ว่าจะแทงขึ้นหรือแทงลงนะครับผมเนี่ยครับ รู้ว่าลงนะครับแต่ก็ต้องรอนะครับผมรอนะครับอาจจะเติม margin เพิ่มไป500เนี่ยน่าจะไม่พอนะครับผม เข้ามาดูกราฟของ time frame ของกราฟ ไปกันเร็วๆนะครับผม1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงนะครับเนี่ย1ชั่วโมงก็มันลงตามตัวบิตคอยนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับก็นี่วิเคราะห์กันแบบง่ายๆสำหรับผมนะครับ ก็ให้ยืนระดับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยหลุด low นี้นะครับถ้าหลุด low นี้ก็มาเล่นข้างล่างประมาณ10บาทนะครับ10บาท11บาทนะครับขอให้มันยืนได้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับก็ช่วงนี้นะครับตลาดลงนะครับเหมาะแก่การเก็บของนะครับไม่ใช่ขายนะครับผมก็สู้ๆนะครับผมสู้ๆไปด้วยกันนะครับผมก็ ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับราคาติ้งดิ่งลงมานะครับน่าจะเป็นประมาณ11บาท11บาท11นะครับตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับอีกแนวรับหนึ่งนะครับผม ก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมตลาดลงนะครับมีไว้ซื้อไม่ใช่มีไว้ให้ขายนะครับผมก็สู้ๆนะครับสักพักฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงผมไม่แนะนำให้ทุกท่านมาซื้อหรือมาขายกับผมนะครับนี่คือมุมมองส่วนตัวนะครับผมยังไงก็ สู้ๆนะครับผมก็ยังไงก็จะมีคลิปอะไรอัปเดตนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ